สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีไหม ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ ก็คอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้เอได้ไหมว่าตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่าส่วนเอนะคะ ตอนนี้ก็สบายดีนะคะ ตอนนี้คือที่ญี่ปุ่นอากาศอาทิตย์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมเป็นต้นไปอะค่ะจะร้อนเบาลง กลางวันเนี่ยจะอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศานะคะ แล้วก็กลางคืนจะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาประมาณนี้ ซึ่งถือว่าอากาศร้อนลง คือเขาเรียกว่าไงดี เย็นขึ้นนะคะ กว่าอาทิตย์ที่แล้ว เอ่อ อย่างที่ตอนนี้ทุกคนเห็นอยู่อะก็คือประมาณบ่ายสามโมงนะคะ แต่ว่ามันเหมือนฝนจะตก มันก็ไม่ฝนตกนะทุกคน ใช่ แต่เอรู้สึกว่า คือมันทำให้เราอะไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแดดอะ อืม อากาศดีขึ้น ดีขึ้นอาทิตย์หนึ่ง วันนี้นะคะ เออยากจะมาเล่าต่อจากคลิปคราวที่แล้วที่เป็นคลิปล่าสุดที่เอลงอะค่ะ เป็นคลิปที่เอไปโอซาก้ามา แล้วทีเนี้ยคือหลังจากที่เอกลับจากโอซาก้าใช่ไหม เอก็ไปเดินเล่นกับทากะกับนัตโตจังนะคะ ที่สนามกีฬาเกียวโต ซึ่งที่สนามกีฬาเกียวโตเนี่ยถ้าใครเห็นที่หลังคลิปนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเออเอไปเดิน ซึ่งช่วงนั้นนะมันมืดแล้วทุกคน มันเป็นเวลาประมาณแบบว่าสี่ทุ่ม ก็วันนั้นน่ะจริงๆอ่ะทากะเขาว่าตั้งใจที่จะแบบอยากเดินเล่นด้วยกัน นัตโตจังเนี่ยเขาเดินเล่นเรียบร้อยแล้วนะ คือไม่ต้องไปก็ได้อะค่ะ คือวันนั้นเรากลับบ้านเลยก็ได้ เพราะว่าทากะมารับเอ แล้วเราก็จะกลับบ้านเลยก็ได้ แต่ไม่รู้นึกยังไงก็คือทากะอยากแบบว่าเออเดินเล่นด้วยกัน ก็เลยไปเดินเล่นอีกนะ มันเลยเป็นทำให้เราอะทำไมต้องไปตอนดึกนะคะ เพราะว่าทากะอยากแบบว่าเดินเล่นด้วยกันสามคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไป พอไปถึงปุ๊บปกติอะถ้าเราไปกันสามคนเนี่ยเราจะขับรถไปอยู่แล้ว ที่สนามกีฬาจะมีที่จอดรถ เราอะก็ไปจอดรถอ่ะพอเราไปถึงเราก็ไปจอดรถ พอเราจอดรถเราก็เดินเล่นค่ะ เดินเล่นแล้วเอะอะก็ไปโอซาก้ามาทำคลิปมาทั้งวันแล้วใช่ไหม และเอะก็ลืมไปว่าอ๋อวันนี้เรายังไม่ได้ปิดคลิป เอะก็เลยถือกล้องแบบว่าออสโมเนี่ยค่ะ แอคชั่นเนี่ยแหละ เออ ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนที่เอถ่ายคลิปอะเราเดินมาจากที่จอดรถยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะ คือเหมือนเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มเดินอะไรอย่างเงี้ย เดินแบบแป๊บเดียวก็เดินถ่ายไปแล้วก็โอเคขอบคุณนะคะ ติดตาม Omiyage ก็คือพูดปิดคลิปแบบปกติเลย ก็แบบเออปิดปิดคลิป พอเอกดปิดคลิปอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหมคะ ก็สักพักนึงเหมือนเอก็แบบเห็นแล้วอะว่ามีคนอะวิ่งมา วิ่งมาที่มันเป็นวิ่งชนิดที่มันไม่ใช่คนออกกำลังกายอะค่ะทุกคน เพราะว่าที่สนามกีฬาที่เอไปอะก็คือมันเป็นที่คนวิ่งออกกำลังกายถูกไหม แล้วมันสี่ทุ่ม หนึ่ง สี่ทุ่ม สอง ลักษณะการวิ่งของเขาอะมันไม่ใช่แบบการวิ่งออกกำลังกายที่เอเห็นด้วยหางตาข้างข้างข้างขวาค่ะ เอก็เห็นแล้วว่าเขาวิ่งมา พอเขาวิ่งมาปุ๊บตอนนั้นเอปิดกล้องแล้วนะทุกคน แล้วตอนนั้นปุ๊บเอก็เห็นแล้วเขาวิ่งมา เสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งมาแล้วเขาก็เลี้ยวโค้งค่ะทุกคน แล้วเขาก็เขวี้ยงกระเป๋า เออะเห็นเป็นกระเป๋ากระเป๋าสีดำๆเหมือนกระเป๋าเล็กๆอะ อะไรประมาณเล็กๆประมาณแบบเล็กๆอะค่ะ แต่ว่าเป็นสีดำนะคะ ทุกคนประมาณไซส์ประมาณอย่างเงี้ย แล้วเขาก็โยนลงไปในพุ่มไม้ ซึ่งเอก็แบบหันไปมองแล้วก็แบบ เฮ้ยทำอะไร แล้วเอะเห็นแล้วว่าเขาเป็นวัยรุ่น ผมสีแบบทองทองทำผมสีทองทองใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีเทารองเท้ารองเท้านี่ไม่แน่ใจอะค่ะว่าแบบรองเท้าอะไรไม่ได้สังเกตว่าเขาวิ่งเร็วมาก แล้วก็เห็นแค่แวบเดียวที่เขาแบบวิ่งมาแล้วก็โยน โยนกระเป๋าไป แล้วก็วิ่งหนีไปข้างหลังอะไรเงี้ย ส่วนตอนนั้นอะคือเราเห็นแล้วว่าเออมันแปลกๆ แต่ในใจเออะเอคิดว่าเออเขาอะคง เหมือนวัยรุ่นแกล้งกันอะทุกคนเคยเป็นใช่ไหมเหมือนว่าเพื่อนนั่งอยู่แล้วเราอะไปหยิบ เขาเรียกว่าไปหยิบของเพื่อนมาแอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอก็คือคิดแค่นั้น เพราะว่าหนึ่งเราไม่คิดว่าที่ญี่ปุ่นมันแบบว่าในสนามกีฬาแบบนี้จะมีแบบขโมยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะส่วนทากะเนี่ยณวันนั้นนะคะเขาอะเดินไปข้างหน้าเอเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนของเขาอยู่นะคะ แล้วเขาก็เดินไปข้างหน้าเอเอส่วนเอเอก็จะจูงนัตโตจังอยู่แบบนี้ เลก็แบบเดินถ่ายคลิปเสร็จแล้วไม่ถึงห้านาทีหลังจากจะอะถ่ายคลิปเสร็จแล้วแล้วก็แบบ ทากะก็เดินไปแล้วเอเห็นแล้ว แต่เอก็รู้สึกว่าในใจอะรู้สึกว่าคือเพื่อนแกล้งกัน ก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะเออไม่ได้คิดอะไร สักพักหนึ่งข้างหน้าที่ทากะเดินไปอะค่ะ ก็มีผู้ชายสามคนเขาแบบปั่นจักรยานมาเร็วมากปั่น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 แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะเขาปั่นไปทางทากะที่ทากะเดินไปก่อน แต่เขาไม่ได้ถามไม่ได้มาทางเอนะคะเขาไปทางทากะ คนหนึ่งแล้วอีกสองคนก็วิ่ง ปั่นตามไปข้างหลัง ปั่นตามผู้ชายคนนั้นไปข้างหลัง แล้วผู้ชายคนที่ปั่นไปทางทากะที่ทากะคุยโทรศัพท์อยู่ ซึ่งไม่รู้เหตุการณ์อะไรทั้งนั้นนะคะทากะไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าทากะเขาเดินไปข้างหน้า คุยโทรศัพท์กับเพื่อนไปข้างหน้าก่อน ทีเนี้ย ผู้ชายคนนั้นเขาก็ถามทากะว่าเออขอโทษครับเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำวิ่งมาทางนี้ไหมอันนี้คือที่เขาถามทากะค่ะว่าเห็นผู้ชายวัยรุ่นใส่เสื้อสีดำวิ่งมาทางนี้ไหมซึ่งทากะเขาก็ไม่ได้อยู่ไกลจากเอมากนะคะอยู่แบบไม่ได้ไกลมากอะเอก็ได้ยินแล้วแล้วทากะเขาไม่เห็นเขาก็เลยตอบว่าไม่เห็นครับแต่เออะเห็นไงใช่ไหมคะทุกคนที่เอเล่าตอนแรกคือเออะเห็นเป็นคนเดียวที่เห็นเพราะว่าณตอนนั้นบริเวณนั้นอะมันไม่มีคนเลยนอกจากเอทากะที่อยู่ละแวกพุ่มไม้ที่ผู้ชายคนนั้นวิ่งมาอะไรเงี้ย ก็มีแค่เอที่เห็นทากะไม่เห็นและเออะก็พอฟังภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหมทุกคนเอก็เลยตะโกนบอกทากะว่าแต่ว่าเอยังเห็นนะทากะเออ เราก็ไปบอกแบบนี้ว่าเออไอเห็นฉันเห็นอะไรเงี้ย แล้วผู้ชายคนนั้นเขาแบบอ้าวเห็นเหรอครับเห็นวิ่งไปทางไหนเอก็ตอบว่าอ๋อวิ่งไปข้างหลังเอตรงนู้นค่ะอะไรเงี้ย เออจากกับผู้ชายจักรยานคนนั้นนะเขาก็แบบรีบปั่นตามไปอาริกาโตะแล้วเขาก็วิ่งแบบปั่นตามเพื่อนไปตรงนู้นนะคะแล้วก็อีกประมาณแบบแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะก็มีตำรวจวิ่งมาจากจุดที่ผู้ชายวัยรุ่นวิ่งมาวิ่ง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 มา แล้วก็แบบวิ่งมาประมาณ สามสี่ คนมีตำรวจผู้หญิงสองคนตำรวจผู้ชายสองคนก็คือ สามสี่ คนนะคะวิ่งมาวิ่งมาผู้ตำรวจสี่คนวิ่งมาเขาก็แบบมาถามถามเหมือนกันเลยว่าเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำอะวิ่งมาไหมแล้วเอกับทากะก็ทากะบอกไม่เห็นแต่ว่าภรรยาเห็นครับอ่าทีนี้ ภรรยาเห็นครับเออ แล้วเออ่ะก็คือยังไงดีเออ่ะก็เป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็นว่าสิ่งของที่คนนั้นโยนอ่ะเขาโยนไปตรงไหน เขาก็ถามว่าเออเกิดอะไรขึ้นเห็นแบบไหนอะไรเงี้ยเอก็เล่าไปว่าอ๋อเห็นผู้ชายวัยรุ่นใส่เสื้อสีดำนะ วิ่งมาแล้วเขาว่าก็โยนกระเป๋าไปที่ตรงนี้แบบเนี้ยและเอก็เดินไปที่พุ่มไม้ตรงนั้นค่ะและเอก็ชี้แต่ว่ามันมืดมันมืดมากสี่ทุ่มอะทุกคนมันมืดตื้อเลยมืดละเอก็แบบเออตรงประมาณตรงนี้ค่ะอะไรเงี้ยตำรวจที่เขามาเขาก็เอาไฟฉายส่องแล้วเขาก็เจอกระเป๋า สีดำนั้นจริง อืมเขาก็เจอกระเป๋าจริงนะคะ แล้วเขาก็แบบถาม คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะไปขโมยของของใครมาสักคนนึงแล้วก็แบบเออ ตำรวจได้รับแจ้งก็เลยวิ่งตามมาเหตุการณ์มันน่าจะเป็นประมาณนี้อืมแล้วเขาก็สอบปากคำเอว่าแบบเห็นยังไงเห็นผู้ชายคนนั้นลักษณะเป็นยังไง วิ่งมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทากะก็ต้องช่วยเอแปลใช่ไหมเพราะว่าอาจจะยากไปสำหรับเอเอก็แบบคุยแล้วก็แบบเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย สุดท้ายท้ายสุดอะเขาก็จับคนร้ายได้นะคะทุกคนคือหลังจากที่เขาวิ่งไปจักรยานไปแป๊บหนึ่งตำรวจเขาก็จับได้ค่ะก็เวลาที่พอเขาจับผู้ร้ายได้ค่ะเขาก็จะให้เราอะเอออยู่ก่อน เพื่อแบบว่าสอบถามคือพยานอะไรเงี้ยถามอีกอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะ เอก็แบบมาเดินเล่นนัตโตจังใช่ไหมแต่นัตโตจังเขาห้องน้ำอะไรเรียบร้อยฉะนั้นนัตโต แบบฉี่อึอะไรเงี้ยเขาเขาเรียบร้อยแล้วแหละเขาก็ไม่ได้ปวดเพราะว่าเพิ่งเดินห้านาทีอะไรเงี้ยเท่ากับว่าเอกับทากานะโตะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นแค่แป๊บเดียวที่ตำรวจจับผู้ร้ายได้เอกับทากาก็คือยืนรอนะคะยืนรอให้ปากคำ แล้วเออ่ะก็แบบว่า หนึ่งที่เขาทำก็คือสอบถามชื่อที่อยู่นามสกุลเออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถามเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเรื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย พอสุดท้ายที่เราให้ข้อมูลเรียบร้อยอ่ะเขาก็จะให้เรายืน ถ่ายรูปกับตรงพุ่มไม้ค่ะเขาก็ให้เอยืน หนึ่งรูป รูปที่สองก็คือเขาให้เอชี้ที่แบบพุ่มไม้รูปที่สองสองรูป ใช่ เออ แล้วก็แบบขอชื่อนามสกุลอะไรที่อยู่บ้านเออะไรไปใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเขาอะจะต้องทำแผนที่ให้ผู้ร้ายมาชี้ว่าเอออะไรเกิดอะไรขึ้นอีกใช่ไหม แล้วเอกับทากาเริ่มมาเดินคือประมาณสี่ทุ่มอะถ้าตีเป็นเลขตรงๆก็คือสี่ทุ่มเอก็รอรอรอเพราะเขาต้องพาผู้ร้ายมาอะไรอะไรเสร็จใช่ไหมคือตอนนั้นน่ะรอเหมือนประมาณแบบห้าทุ่มชั่วโมงหนึ่งแล้ว รอห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าๆแล้วค่ะยืนรอแล้วก็ทากาเขาใส่ขาสั้นเขาก็แบบยุงกัดรอนานมากเออเหมือนเขาก็จะสอบทั้งนั้นละเอียดแล้วเขาก็สอบผู้ชายที่เป็นจักรยานวัยรุ่นสามคนด้วยเหมือนที่เอเล่าให้ฟังอะตกลงสามคนนั้นเขาก็เป็นแบบว่าแบบว่าคนที่ช่วยตำรวจขี่จักรยานตามไล่ผู้ร้ายเหมือนกันนะคะเออใช่ก็เลยแบบว่าต้องรอให้ปากคำเหมือนกันมีเอทากะนาโตะแล้วก็มีวัยรุ่นอีกสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเสร็จปุ๊บพอเรายืนรออะไรเสร็จนะคะก็จะมีตำรวจอะ มาบอกว่าเออเดี๋ยวช่วยไปให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งที่โรงพักได้ไหม
かりました。
はい。
ほな、これとしたら梅津交番とか珠洲市とかでも行けますね。
ซึ่งตอนนั้นมันก็ประมาณแบบห้าทุ่มครึ่งแล้วอะค่ะก็โอเคไปเพราะว่ามันก็เหมือนหน้าที่ที่เราต้องไปอะค่ะ เออใช่ก็รอจนถึงเวลาก็ไป พอเราไปถึงเราก็ไปสถานีตำรวจที่ที่แถวแถว อ่าสเตเดียมสนามกีฬาใช่ไหมพอเราไปถึงสถานีตำรวจอะค่ะเขาก็จะถามหนึ่งก็คือถามถามไม่หมดเลยอะทุกคนคือเหมือนเขาเริ่มสอบ ใหม่หมดเลยอะค่ะว่าลักษณะเป็นยังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นกี่โมง ตรงนั้นมีใครบ้างคือแบบละเอียดมาก แล้วก็นั่งอยู่ในสถานีตำรวจเพื่อถามแบบนั้นเนี่ยอีกเกือบสองชั่วโมงคือเหมือนเขาเรานั่งข้างหน้าตำรวจใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีคอมพิวเตอร์มีคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็ค่อยๆพิมพ์ถามไปพิมพ์ไปถามไปพิมพ์ไปถามไปพิมพ์ไปแบบใช้เวลาแบบนานนะคะ เออใช่ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเขาก็จะปริ้นกระดาษที่เขาพิมพ์ข้อมูลมาแล้วเขาอะก็จะให้เราอ่านพอถ้ามันถูกต้องปุ๊บเขาก็จะให้เราเซ็นชื่อแล้วก็ให้ปั๊มลายมือซึ่งการเซ็นชื่อกับปั๊มลายนิ้วมืออะก็เป็นชื่อเอนะเพราะว่าเออะเป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชี้จุด ที่กระเป๋ามันไปแบบตกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยทากะบอกว่าถ้าวันนั้นเอจังไม่บอกว่ากระเป๋าอ่ะมันอยู่ที่ไหน คิดว่าผู้เสียหายก็อาจจะอยากตามหากระเป๋าใช่ไหมคะแล้วก็ยังอยากจะ แบบหากระเป๋าไปอีกนานนะคะคือเหมือนแบบ สนามกีฬาทุกคนเหมือนกกทอ่ะเอว่าใหญ่กว่ากกทด้วยแล้วกระเป๋าอ่ะมันเป็นพุ่มไม้เหมือนเราโยนไปในพุ่มอย่างเงี้ย ซึ่งมันถ้าไม่มีคนเห็นมันโอกาสที่จะเจอมันยากมากนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดผู้ร้ายเขาออกมาแล้วเขาถึงจะมาตามเก็บกระเป๋าก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยเอเลยรู้สึกแบบขอบคุณทากะด้วยที่แบบว่ายอมช่วยนะคะ เออยอมแบบเออเสียเวลาเพราะว่าวันนั้นทั้งวันนะทากะเขาก็ทำงานมา ค่อนข้างที่จะแบบทั้งวันแล้วจนถึงแบบเย็นแล้วแล้วก็เย็นมารับเอจังอีก อะไรอะไรสุดท้ายท้ายสุดวันนั้นนะเอเข้าบ้านมาแบบตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอก็ออกไปโอซาก้าตั้งแต่เช้า เออใช่ แต่รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจมากเพราะว่า ตอนที่ออกมาจากสถานีตำรวจอะทุกคนคือตำรวจ ประมาณสามนายที่อยู่ในป้อมอะเขาก็แบบอาริกาโตโกแบบอาริกาโตโกไซมัสแบบ สุภาพมากแล้วก็แบบขอบคุณเราเยอะนะคะที่แบบเออเราช่วยอะไรเงี้ยแล้วเออะก็ได้มีประสบการณ์ขั้นตอน ในการเขาเรียกว่า ในการให้ปากคำตำรวจหรือว่าการเจอตำรวจหรือคุยกับตำรวจอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกนะคะที่เอได้เข้าแบบว่าเข้าไปในสถานีตำรวจ จริงๆอะไรเงี้ยเออเข้าไปแบบข้างในแล้วก็แบบได้คุยกับตำรวจตอนที่เอไปบ้านแม่มาล่าสุดคลิปล่าสุดอะเอกับทากะเล่าให้แม่ฟังด้วยนะคะแม่เขาก็แบบเออเก่งเก่งเก่งนะแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองแบบรู้สึกว่าตัวเองอะ อันนึงที่แบบชอบมากก็คือเป็นคนที่ ขี้สังเกตอะค่ะแบบชอบสังเกตนะเออชอบสังเกตว่าแบบว่าคนนั้นทำอะไรคนนี้ใส่เสื้อสีอะไรหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอยู่ รอบข้างหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ เอก็เห็นแบบเห็นแล้วว่ามีคุณลุงคนนึง เดินมา ใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกใส่กางเกงขายาว เออใส่เสื้อแขนยาวจริงด้วยใช่ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมองมองสังเกตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะช่วยเราได้ทันทีนะคะอย่างวันนั้นน่ะที่ทากะเคยทำมอเตอร์ไซค์หายอะทุกคนแล้วช่วงนั้นทากะเขานอนบริษัทไงเขาอาจจะมึนๆงงๆเขาก็ไม่ได้สังเกตว่าประตูทางออกมันมีสองด้านใช่ถ้าทากะสังเกตดีๆทากะก็จะไม่งงว่าเออมันมีประตูสองด้านเอออันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เอได้แบบไปสถานีตำรวจครั้งแรกนะคะแต่มันเป็นเรื่องราวดีๆนะเป็นเรื่องที่เอได้ช่วยแต่ถ้าคิดกลับกันนะทุกคนถ้าวันนั้นมันเป็นมีด หรือว่ามันเป็นสิ่งของที่แบบอันตรายอ่ะอันนี้มันก็แอบค่อนข้างที่ จะอันตรายนิดนึงเออแม่ทากะก็แบบว่าเออมันมันสุ่มเสี่ยงอันตรายเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังตัวคือเหมือนแบบ ให้สังเกตเยอะๆเพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นอ่ะ ก็ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะทั้งทั่วโลกอะแหละ มันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีอะค่ะและเขาอะก็ไม่ได้สรุปให้เราฟังนะว่าตกลงผู้ชายคนนั้นน่ะ คือขโมยอะไรมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ค่ะเออเขาก็ไม่ได้แบบบอกรายละเอียดเราอะไรเงี้ย อืมฉะนั้นแบบว่า อยู่ที่ไหนใดๆก็ตามนะคะต้องระวังโดยเฉพาะที่เวลาทากะเป็นคนญี่ปุ่นหรือเป็นชาวต่างชาติแล้วกลับประเทศไทยอะเอก็จะแบบเออไม่ ระวังนะระวังนะอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเออทุกที่ ปลอดภัยเหมือนที่บ้านตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบว่าต้องบอกว่าเออให้ระวังนะอะไร ไหนใครมีเหตุการณ์ที่มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วได้คุยกับตำรวจ หรือว่าต้องไปแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยก็เขียนคอมเมนต์มาให้เอกับทากะได้นะคะเดี๋ยวเอกับทากะ จะอ่านคอมเมนต์ดูนะคะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างน่าตื่นเต้นไหม แต่ว่าที่สำคัญที่สุดอะก็คือเวลาเรา มาเที่ยวญี่ปุ่นหรือตัวเอเองอะเวลาไปไหนอะเอจะต้องเขาเรียกว่าพกบัตร ของเอจะเรียกว่าใบไซริวการ์ดก็เหมือนบัตรประชาชนไทยเนี่ยค่ะตลอด เพราะว่าเผื่อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะขอดูบัตรใช่ไหมถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นพาสปอร์ตค่ะ หลายๆคนอาจจะพกพาสปอร์ตอยู่แล้วเพราะว่าเวลาไปซื้อของก็อาจจะเออใช้เป็น tax free อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฉะนั้นก็ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นก็อย่าลืมพกพาสปอร์ตนะคะให้เรียบร้อยป้อมตำรวจของที่ญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีแบบเยอะอะค่ะคือเขาจะมีถี่ๆเลยทุกๆกี่ร้อยเมตรนี่เอ็มไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะมี แบบเยอะนะคะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรหรือว่ารู้สึกเห็นอะไรผิดปกติอะค่ะก็ให้รีบไปแจ้งตำรวจเลยว่าเออเราเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นเหตุการณ์แต่ก็อย่างว่าอีกอะเราพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ใช่ไหม อืมถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราอะค่ะ โดยตรงก็ไม่เป็นไรให้ให้คนญี่ปุ่นที่เขาอยู่บริเวณนั้นช่วยดีกว่าเพราะว่า ถึงเราพูดไปเราก็พูดกับ ตำรวจอาจจะไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วมันไม่ได้ใกล้ตัวเรามากก็ ระวังระวังนะคะทุกคน อืมส่วนเอก็ วันนั้นมันเป็นเหมือนแบบเป็นคนคนเดียวที่สามารถช่วยได้ก็เลยแบบว่าช่วยช่วยนะคะเออ เดี๋ยวตอนนี้เอจะเดินไปร้านขายยาค่ะแต่ว่าเออยากมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนแล้วเอเห็นฟ้ามันครึ้มแบบเหมือนฝนจะตกอะทุกคนดูดิ แต่ในแต่ในโทรศัพท์มันบอกว่าไม่ตกนะแต่ไม่รู้ว่าเอพกร่มมาก่อนเพราะว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นอ่ะอยู่ๆจะตกมันก็ตกอ่ะเออเลยแบบพกร่มมาด้วย <laughs> แต่มันไม่มีแดดนะคะทุกคนคือแบบโอเคมากอากาศโอเคเลย ไม่ได้ร้อนแต่กลัวฝนตกอย่างเดียว แล้วก็ช่วงนี้ญี่ปุ่นแบบฟ้าร้องด้วยอะแต่ก่อนไม่ค่อยมีฟ้าร้องนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบฟ้าร้อง เดี๋ยวเออะค่ะจะเดินไปร้านขายยา ไปซื้อสบู่อาบน้ำแล้วก็ยาสระผมนะคะแล้วก็จะกลับบ้าน เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เอก็จะเหมือนเดิม ไปเดินนัตโตจังนะคะ แล้วก็ ทำกับข้าวรอทากะกลับบ้านนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะ คิดถึงทุกคนเลย เดี๋ยวไว้ เออาจจะไปดูดอกไม้ไฟวันที่สิบเอ็ด ไว้เอทำบล็อกถ่ายคลิปมาฝากนะคะ ดอกไม้ไฟ ที่ญี่ปุ่น อืม ส่วนวันนี้เอขอตัวลากลับบ้านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน อ้าวแดดมานิดนึง แดดมานิดนึง บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ